สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ FactoriPro Podcast อีกครั้งครับ พื้นที่ที่จะทำให้skill งานช่างของคุณโปรยิ่งขึ้น กับผมโปรจาก FactoriPro ครับสำหรับช่างทุกคน ผมเชื่อว่าหินเจีย หรือที่เรียกติดปากกันว่าลูกหมู คือเครื่องมือสามัญประจำบ้านที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะใช้ตัด ใช้เจีย หรือใช้ขัด มันทำได้แทบทุกอย่าง แต่เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเวลาเราไปร้านฮาร์ดแวร์ ใบเจียถึงมีให้เลือกเยอะแยะไปหมด บางใบก็หนาเตอะเหมือนจานข้าว บางใบก็บางเฉียบเหมือนแผ่นซีดี บางใบสีดำ บางใบสีเขียว บางใบมีรหัสตัวเลขเต็มไปหมด หลายคนอาจจะคิดว่าก็ใช้ใช้ไปเถอะ อันไหนก็ได้เหมือนกัน หรือเอาใบหนาสิ ใช้ได้นานดีคุ้ม ผมขอบอกเลยครับว่านั่นคือความเข้าใจที่อาจจะทำให้คุณทำงานช้าลง เปลืองแรง ชิ้นงานเสียหาย และที่สำคัญคืออันตรายครับ วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับ ว่าทำไมงานเจียเหล็กถึงต้องเลือกใบเจียต่างกัน เราจะไม่ได้ดูแค่ความหนาบาง แต่จะเจาะลึกไปถึงรหัสลับบนใบเจีย เพื่อให้คุณเลือกนักรบที่เหมาะสมกับสนามรบของเราได้อย่างแท้จริง ในหัวข้อ ใบเจียหนา versus ใบบาง เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนทำไมต้องใช้ให้ถูกกับงาน ก่อนจะไปเปรียบเทียบความหนาบาง เรามาทำความรู้จักใบเจียหรือ grinding disc กันก่อนครับ มันไม่ใช่แค่แผ่นหินธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือส่วนผสมของ 3 อย่างหลักๆ คือ ส่วนแรกคือเม็ดทรายขัดหรือ abrasive grains นี่คือฟันของใบเจียครับ เป็นผงแร่ที่มีความแข็งและคมมาก เช่นอลูมิเนียมออกไซด์หรือตัวย่อ A ซึ่งเหมาะกับเจียเหล็กทั่วไป เหล็กเหนียว เหล็กคาร์บอน หรืออาจจะเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์หรือตัวย่อ C ซึ่งเหมาะกับเจียวัสดุที่แข็งกว่า แต่เปราะ เช่น เหล็กหล่อหรืออโลหะ ส่วนที่ 2 คือกาวหรือสารยึดเกาะ หน้าที่เป็นซีเมนต์ที่ยึดเม็ดทรายขัดเหล่านี้ไว้ด้วยกันให้เป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสารประเภทเรซิน และส่วนที่ 3 คือ ตาข่ายไฟเบอร์กลาสหรือ fiberglass reinforcement นี่คือโครงกระดูกที่สำคัญมากครับ เป็นแผ่นตาข่ายที่เสริมอยู่ข้างใน ปกติจะมี 1-3 ชั้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ป้องกันไม่ให้ใบเจียแตก หรือระเบิดออกจากกันขณะใช้งานด้วยความเร็วสูงถึงหมื่นกว่ารอบต่อนาทีครับ ความแตกต่างของใบเจียแต่ละชนิด ก็คือการปรับสัดส่วนและชนิดของส่วนผสม 3 อย่างนี้นี่เองครับ เพื่อให้มันเหมาะกับงานที่แตกต่างกันออกไป ทีนี้มาถึงพระเอกของเราในวันนี้ครับ การปะทะกันระหว่าง ใบเจียหนาหรือ grinding disc เริ่มจากนักรบสายแท้ง ใบเจียหนาหรือ grinding disc ลักษณะของมันโดยทั่วไปจะมีความหนาตั้งแต่ 4 มิลลิเมตรถึง 6 มิลลิเมตร หรืออาจจะหนาถึง 7 มิลลิเมตรเลยก็ได้ครับ หน้าตาจะดูบึกบึน แข็งแรง และมีน้ำหนัก จุดสังเกตง่ายๆ คือ ตรงกลางใบจะทำเป็นลักษณะหลังเต่า หรือยกนูนขึ้นมา เพื่อให้มีระยะหลบตอนที่เราเอียงใบเจียครับ มันถูกออกแบบมาเพื่ออะไร ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า grinding หรือเจีย มันถูกออกแบบมาเพื่องานลบเนื้อมโลหะออกทีละเยอะๆ งานที่ต้องการความดุดันและทนทาน จุดเด่นของมันคือ 1. แข็งแรงทนทาน ด้วยความหนาและโครงสร้างที่แข็งแรง มันสามารถทนต่อแรงกดและแรงกระแทกจากการเจียหนักๆได้ดี ไม่สะบัดหรือบิดงอง่าย 2. ปลอดภัยในการเจียด้านข้าง ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรง เราสามารถใช้ขอบของใบในการเจียลบรอยเชื่อมหนาๆ หรือเจียเข้ามุมได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำกับใบบางเด็ดขาดครับ และ 3. อายุการใช้งานยาวนาน เพราะมีเนื้อของใบให้สึกเยอะกว่าทำให้ใช้งานได้นานกว่าใบบางในการเจียปริมาณเท่าๆกัน แล้วมันเหมาะกับงานแบบไหน เหมาะกับงานเจียลบรอยเชื่อมบนเหล็กหนา เช่น งานโครงสร้างเหล็ก งานต่อเรือ งานประกอบเครื่องจักรหนัก หรือใช้เจียแต่งผิวเหล็กที่ขรุขระมากๆ และลบคมเหล็กหล่อ เป็นงานที่ต้องการความปลอดภัยสูง และไม่ต้องการให้ใบแตกง่ายครับ ต่อไปคือนักฆ่าสายสปีด ใบเจียบางพิเศษ หรือ cutting disc หรือ thin grinding disc ลักษณะของมันจะมีความหนาเพียงแค่ 1 มิลลิเมตรถึง 3 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ บางเฉียบ น้ำหนักเบา และหน้าใบจะเรียบเสมอกันทั้งแผ่น แต่เดิมมันถูกออกแบบมาเพื่องานตัดหรือ cutting เป็นหลักครับ แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาให้สามารถใช้เจียลบครีบได้ หรือเจียแต่งผิวเบาๆได้ ซึ่งมักจะระบุไว้บนใบว่าเป็น cut and grind จุดเด่นของมันคือ 1. เจียได้เร็วกว่า ด้วยความบางมันจึงมีแรงต้านน้อยกว่าทำให้กินเนื้อมโลหะได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องออกแรงกดเยอะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับปาดมากกว่าขุด 2. เกิดความร้อนสะสมน้อย เพราะเจียเร็วและพื้นที่สัมผัสกับชิ้นงานน้อยทำให้ความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีต่ำกว่ามาก นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ และ 3. รอยเจียสวยงามและเนียนกว่า ให้ผิวงานที่เรียบและเป็นรอยเส้นบางๆ เหมาะกับงานที่ต้องการความสวยงาม และไม่ต้องการขัดแต่งเพิ่มมากนัก แล้วมันเหมาะกับงานแบบไหน เหมาะที่สุดกับงานเจียเหล็กบางหรือสแตนเลส นี่คือสนามรบของเขาเลยครับ การใช้ใบเจียเจียสแตนเลสจะช่วยลดปัญหาสแตนเลสไหม้หรือเปลี่ยนเป็นสีรุ้งๆ จากความร้อนสูงเกินไปได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งจะช่วยรักษาสภาพการกันสนิมของสแตนเลสไว้ได้ หรือใช้เจียลบครีบคมหลังการตัด ก็จะทำงานได้รวดเร็วและเก็บงานได้เนียนครับ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดครับ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน จะเกิดอะไรขึ้น การเลือกใบเจียผิดประเภท ไม่ใช่ทำงานได้ไม่ดีนะครับ มันส่งผลเสียร้ายแรงกว่าที่คิด กรณีที่ 1 เอาใบบางไปเจียงานหนัก หรือใช้ด้านข้างของใบตัดในการเจีย เกิดอะไรขึ้น ใบที่บางจะทนแรงบิดและแรงกดด้านข้างหนักๆไม่ไหวครับ มันจะเกิดอาการสะบัดและบิดตัว ซึ่งอันตรายมาก และที่เลวร้ายที่สุดคือ มันอาจจะแตกและระเบิดออกจากมาใส่ผู้ใช้ได้เลย จำไว้เสมอนะครับ ใบตัดถูกออกแบบมาให้รับแรงในแนวตรงเท่านั้น การใช้ผิดประเภทคือการเอาชีวิตไปเสี่ยงครับ นอกจากนี้ใบจะหมดไวมาก เปลืองโดยไม่เหตุ กรณีที่ 2 เอาใบหนาไปเจียงานบางหรือสแตนเลส จะเกิดอะไรขึ้น ข้อแรกเลยคือเจียไม่เข้าและช้า คุณจะต้องออกแรงกดเยอะมากเพื่อให้มันกินเนื้อมโลหะทำให้เหนื่อยและเสียเวลาโดยไม่จำเป็น ข้อ 2 คือเกิดความร้อนสูงจัด ความร้อนจากการเสียดสีที่มากกว่า จะทำให้ชิ้นงานที่เป็นเหล็กบางเกิดการบิดงอเสียรูปทรงไปเลย หรือทำให้สแตนเลสไหม้เป็นสีรุ้ง ซึ่งไม่ได้แค่ไม่สวยนะครับ แต่บริเวณที่ไหม้นั้นคุณสมบัติการกันสนิมของสแตนเลสจะลดลงอย่างมาก กลายเป็นจุดอ่อนให้สนิมขึ้นในอนาคต และข้อที่ 3 คือชิ้นงานเสียหาย ด้วยความหนาของใบอาจจะกินเนื้อมโลหะเข้าไปลึกเกินความจำเป็นทำให้ชิ้นงานบางลงและไม่แข็งแรงเท่าที่ควร มาถึงบทสรุปกันครับ หลักการเลือกง่ายๆ ที่ผมอยากให้จำขึ้นใจคือ งานหนัก งานหนา ใช้ใบหนา งานบาง งานสวย ใช้ใบบาง จะเจียลบรอยเชื่อมบนเหล็กโครงสร้างหนาๆที่ต้องการความแข็งแรง ก็หยิบใบเจียหนา 4-6 มิลลิเมตรสีดำๆได้เลย จะเจียแต่งผิวท่อสแตนเลสสวยๆ หรือลบคมแผ่นเหล็กบางๆ ต้องใช้ใบบางพิเศษ 1-2 มิลลิเมตรสีเขียวหรือสีแดงเท่านั้น จะตัดเหล็กต้องใช้ใบตัดที่บางประมาณ 1 มิลลิเมตรจะดีที่สุด อย่าเอาใบเจียหนาไปใช้ตัดเพราะมันอันตรายและช้ามาก การสละเวลาดูหน้าใบสักนิด อ่านสเปคสักหน่อย และเลือกใบเจียให้ถูกต้องเพียงแค่ไม่กี่วินาที จะช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น ได้ผลงานที่สวยงามขึ้น และประหยัดทั้งแรงและเงินในระยะยาวครับจำไว้เสมอนะครับ งานเหล็กอะไร ใบต้องเหมาะกับชิ้นงานเสมอสำหรับวันนี้ผมโปรจาก FactoriPro ก็หวังว่าเคล็ดลับการเลือกใบเจียนี้จะเป็นประโยชน์กับช่างทุกคนนะครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามกดถูกใจ FactoriPro ของเราในทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ